หายเลยปันปันว่าอะไรกูวันกูวันนะ
อ๋อ ครับผมวันนี้จะมาดูสภาพ เรียกว่าบ้าน ของพี่น้องชาวยองนะครับแบบ รูปแบบโบราณจริงๆ เรียกว่าสถาปัตยกรรมการก่อสร้างแบบโบราณจริงๆนะครับผม แล้วก็จะได้เห็นนะครับผมยุงก็คงจะเป็น ยุงหรือว่าเรือนชานอะไรทำนองนั้นนะครับผมต่อออกมาจากบ้านอีกทีนึงอาจจะมุงหลังคามุงหลังคาใต้ถุนบ้านก็จะเป็นการเลี้ยง วัวนะครับผมถือว่าเป็นวิถีชีวิต ของชาวบ้านที่นี่นะครับผม เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะครับ ใหม่เนาะที่นี่เนาะฮอนเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อืมอืมอืม
ในงบงบก็ละเนาะ
อืม
อ้าอยู่ในก็หอนให้
อ่า
หอนเจนี่
อ่า เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆบ้านไกลๆนะครับผม ใต้ใต้ถุนบ้านก็จะเป็นที่เลี้ยงวัวนะครับผม รูปแบบบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือผสมผสานลักษณะสมัยใหม่กับสมัยเก่า สังเกตได้จาก กระเบื้องมุงหลังคาครับผม ตัวเรือนบ้านนี่คงจะเป็นแบบ เก่าอยู่นะครับมันเป็นไม้อยู่แต่หลังคาบ้านนี่เจ้าของบ้านคงจะปรับเปลี่ยนไปตามอายุตามสมัยนะครับผม นี่ก็คือ ส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวยองเวียงเมืองยอง ที่เรียกว่าหมู่บ้านเวียงใจนะครับผมบ้านนี้ก็เรียกว่า เป็นบ้านชนบทจริงๆนะครับผม ห่างจากตัวเมืองมามากมายไกลมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณขอบคุณครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพี่น้องชาว ไทยหรือเวียงเมืองยองนะครับผม